ด้วย ใช่ไหม ตั้งแต่ช่วงโควิดเลยเหรอคะ
ช่วงโควิดรอบรอบสองอะ
ช่วยโปรโมทพี่พอดีพวกหนูก็
ฮะจะได้โปรโมทช่วยพี่
เห็นขายมาตั้ง
อ่า ลำลำพูด อ่ะทีนี้มากะเพราอีก อ่า พี่เขารู้มุม แล้วพี่ก็เป็นไก่ สามกล้องโอ้โห
ไข่ดาวไหม
ก็
แล้วกล่องเราไม่ใช้กล่องโฟมครับ
อืมชื้นด้วยใช่ไหมพี่
ครับผมซีนด้วยแล้วเรา
มันจะทำให้ ที่ใส่กระเทียม
เอาสองกล่องนี้ค่ะ
ทำลงทานได้เลย
เป็นเอาเป็นตาหงอกเลยละกันเนาะชื่อจริงชื่ออะไรคะ
ครับผม เป็นสัญลักษณ์เลยครับเรียกเป็นตังหงอก ชื่อกสิดิตรักชนครับ
กะสิดิตเป็น
มาอุดหนุนไหมบ่อยไหมครับคุณพี่
บ่อยครับ
โอ้ มันถูกใช่ไหมครับ
รถมีแบงค์ร้อยไหมประมาณสี่ร้อยห้าสิบขอบคุณมากครับ ครับ แล้วน้องๆจากโรงแรมมาช่วยกันงานไม่มี
อืม
ครับผมขาประจำครับ
ครับผมครับโอเคขอบคุณครับ
อันนี้ก็ค่ะไป
ขายช่วย
อ๋อมาขายช่วยอ๋อโอ้แม่นั้นลุงท่าเนาะโอเคนี้
นี่ฮะเราให้ประมาณนี้ครับ
ประจำ
ทำไมเราถึงมาอุดหนุนร้านนี้คะ
มัน อร่อยอยู่นะครับ
อืมราคา
แล้วก็มัน
ราคา
ราคามันก็ถูกดีครับ
ปกติ
คุณภาพก็ใช้ได้ครับ
ปกติมาซื้อกี่กี่กล่องครับแต่ละที
บางครั้งก็สองบางครั้งก็หนึ่งครับ
อืมกินคนเดียว้เนาะ
โอ
ครับ
ก็ถือว่า
ช่วย save ค่าใช้จ่ายมากเลยพี่
ครับผมเพราะว่าบ้านอยู่ไกลครับต้องถ้ากลับไปก็ไปกินไกลเนาะเราทำงานอยู่เทศบาลเนี่ยใกล้ๆเนี่ย
อืม
เราก็ซื้อตรงนี้
อ๋อ
ครับแล้วก็ไปพักตรงนี้แล้วก็ค่อยไปทำงานตอน
ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
แม่นครับผม
โอเคครับ
ครับ
เดี๋ยวกะเพราเสริมตรงนี้ค่ะ
ช่วงที่ว่าโควิดสองเนี่ยมันระบาดปุ๊บ ช่วงโรงแรมไม่มีงานเลย ก็คือว่าก็นั่งคิดกับน้องชาย
อืม
สองคนว่า ต่อไปถ้าเราอยู่อย่างเดียวคือไหนเงินค่าเช่าห้องเราก็ไม่มีข้าวเราก็ไม่มีกิน
อืม
วันหนึ่งเราขายได้กี่โลคะ
หมูนี่ประมาณหกเจ็ดโลครับ
ค่ะข้าว
เช้าเย็นข้าวก็สิบโลกว่า
ไก่อะค่ะ
ไก่ก็มาสี่โลครับ
สี่โล
ครับ
วันหนึ่งรายได้ตกประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ถ้ายังไม่รวมต้นทุนก็ได้ประมาณอยู่พันกว่าเกือบสองพันนะ
อืม
ก็ถือว่าได้กำไรทำไมเราถึงขายในราคายี่สิบบาทเพราะว่ามันถูก
ได้กำไร
เน้นปริมาณ
ช่วงแรกๆอ่ะ มันเราอยู่ได้พอพอพอช่วงมาหลังที่ว่าของมันแพงขึ้นแพงขึ้นค่าน้ำมันแพงขึ้น
ใช่ค่ะ
มันก็ เอ่อเริ่มเริ่มกำไรลดลงแต่ก็
อืม
อ๋อก็ยังอยู่ได้
พอเราจะขึ้น ลูกค้าก็
ติดราคานี้แล้ว
ติดราคานี้แล้วครับ ก็เลยต้องเอาราคานี้ต่อไปก็คือ
ก็คือสู้เพื่อบริผู้บริโภคเนาะ
ขอ ใช่ครับ แล้วก็ขอให้ขายได้ปริมาณเยอะๆเหมือนเราเป็นร้านขายส่ง
อืม demand supply
ใช่ไหมครับ
ขายได้มากกำไรก็มาก
ถ้าขายได้มากเรากำไรก็มาก
โอ้ขอขอขอเชิญชวนมาอุดหนุนหน่อยครับคุณอา
อย่างเงี้ย ครับผม ก็รบกวนมา อุดหนุนนะครับ หน้าโรงแรมสกลแกรนด์พาเลท กะเพรา ยี่สิบ บาทกะเพราตาหงอก ครับผม